สำหรับพระบวชใหม่ บางทีอาจารย์ตอนกลางวันก็ไม่มีเวลาสอน ได้เรียนบ้างไปเรียนบ้าง ก็ใส่ช่วงเย็น ก่อนสวดมนต์ แล้วก็ตั้งใจฟังธรรมะ การฟังธรรมต้องตั้งใจเหมือนกัน ไม่ว่าจะฟังอะไรก็แล้วแต่ ใจต้องเป็นสมาธิให้อยู่กับคำพูด คำสอน ถ้าเรานั่งคิดนู่นคิดนี่ มันก็ไม่ได้อะไร คือวันหนึ่งเนี่ยขอให้มันได้ธรรมะเข้าไปบ้าง ได้ความรู้บ้าง ต้องมีความเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องได้อะไรบ้าง ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเห็นอย่างนี้มีความคิดอย่างนี้ว่าวันหนึ่งเราต้องได้อะไรบ้าง สะสมไปเรื่อยเนี่ย เราจะมีพัฒนาการ <coughs> มีความเจริญ <coughs> คำว่าเจริญเนี่ยก็คือว่าเราได้ ความรู้มากขึ้น มีความรู้มากขึ้นเราก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชีวิตของเราได้มากขึ้นความสุขของเราก็มากขึ้น ความทุกข์ของเราก็น้อยขึ้น ด้วยปัญญาจากการฟังธรรม แต่ถ้าไม่ฟังมันก็ไม่ได้อะไร ก็เมื่อวานก็เรื่อง อริยสัจนะ อริยสัจ หรือว่าอริยสัจสี่ที่เขาว่าเป็นหัวใจของพระศาสนาเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อวานความหมายของอริยสัจ ที่เขาบอกว่าแปลว่าความจริงอันประเสริฐ อริยะเนี่ยแปลว่าประเสริฐก็ได้ หรือแปลว่าชนะกิเลสก็ได้ ชนะกิเลสก็ทำให้หมดความทุกข์หมด การเวียนว่ายตายเกิด ถ้าแปลให้มันชัดก็คือว่า ความจริงที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ความจริงที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พอเห็นว่า ความจริงอันนี้ทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าศึกษา เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องการให้ได้ความสุขต้องการพ้นจากความทุกข์ทั้งนั้น แต่ว่าสัจจะหรือว่าความจริงที่จะทำให้พ้นทุกข์คืออะไร สัจจะความจริงสูงสุดประเสริฐที่สุดคืออะไร นี้เราก็ต้องมาขยายความอีกต่อ จากเมื่อวาน <coughs> อริยสัจสี่อริยสัจสี่ก็คือ ความจริงอันประเสริฐที่ทำให้พ้นทุกข์เนี่ยมีสี่ข้อ สี่ข้อสี่ขั้นตอนก็ได้ ไปสอบนักธรรมก็เหมือนกันก็มีคำถามอริยสัจสี่ ประกอบด้วย อะไรบ้างสี่ข้อ ตอบว่าข้อหนึ่ง ทุกข์ ข้อที่สองสมุทัยข้อสามนิโรธข้อสี่มรรค เต็ม10เหมือนกัน ตอบอย่างนี้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเขาให้คะแนนเต็มเลย แต่ได้คะแนนเต็มแต่ว่าเอาไปใช้อะไรไม่ได้เลย จำได้อย่างเดียวแต่ว่าจำเป็นต้องจำแล้วก็ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจให้มันชัดเจนแล้วมันจะนำไปใช้ได้ ก่อนอื่นต้องลืมไปก่อนเลย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่ข้อให้ลืมไปก่อนไม่ต้องไปสนใจ ให้นึกถึงว่าสี่ข้อเนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วน ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่แบ่งครึ่ง อันแรกก็คือความทุกข์ทุกข์เนี่ยเป็นโจทย์เป็นปัญหากันแล้วกัน ที่เราจะแก้ ทุกข์ อันที่สองคือเหตุแห่งความทุกข์ เมื่อเรามีปัญหาเนี่ยมันต้องมีเหตุพระเจ้าตรัสเยธัมมาเหตุปัตถวาทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ความทุกข์ก็ มันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างให้ทุกข์ ทุกข์เหตุแห่งความทุกข์อันนี้ส่วนแรก ส่วนที่สองเนี่ย ความหมดทุกข์หรือว่าปัญหามันจบ ความสิ้นไปแห่งทุกข์ทุกข์ไม่มี และเหตุ ที่ทำให้ความทุกข์ไม่มี แบ่งเป็นสองส่วนทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ความไม่มีทุกข์เหตุแห่งความไม่มีทุกข์ ทั้งสองส่วนมันจะมีคำว่าเหตุต่อท้ายตลอด ความทุกข์เหตุแห่งทุกข์ ความไม่มีทุกข์เหตุแห่งความไม่มีทุกข์อันนี้คืออริยสัจโดยความหมาย ที่วิเคราะห์และนำมาทำความเข้าใจ ยกตัวอย่างจะเข้าใจง่ายกว่านะ สมมติว่าเราป่วย ไม่มีเรี่ยวมีแรงปวดหัวเวียนหัว อ่อนเพลียเนี่ยอันนี้คือความทุกข์ ปวดหัวอ่อนเพลียไม่มีแรงนั่นคือความทุกข์ ข้อแรก เราไปหาหมอหมอตรวจเลือดตรวจอะไรบอกว่าเป็นเบาหวาน ไอ้เบาหวานนั่นคือเหตุแห่งความทุกข์ข้อที่สอง หมอบอกว่าต้อง หยุดน้ำตาล ต้องกินยาตามที่หมอสั่ง อันนี้คือ เหตุแห่งความพ้นทุกข์ พอทำตามหมอสั่ง หายจากเบาหวานสบาย ร่างกายปกติพ้นจากความทุกข์ อันนี้ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ถ้ากลับไปที่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคความทุกข์ก็คือความทุกข์ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ อ่อนเพลีย เป็นความทุกข์ เบาหวาน คือสมุทัยเหตุแห่งความทุกข์ น้ำตาลมาก น้ำตาลมากกินน้ำตาลมาก ไม่กินน้ำตาลมากเป็นน้ำตาลมากและการกินยา เป็น มรรคคือทางแห่งความพ้นทุกข์ เมื่อเรา ไม่กินน้ำตาลเรากินยาเราพ้นจากความทุกข์ ร่างกายปกติสบายเป็นนิโรธ จริงๆอริยสัจก็คือวิธีการแก้ปัญหาทุกอย่างนั่นแหละ ทุกอย่างเลย สมมุติว่าเราจะไปสอบ เมื่อก่อนตอนอาจารย์เรียนหนังสือเนี่ยเครียดนะจะไปสอบ อันนี้เรื่องของตัวเลย เวลาจะไปสอบเนี่ยมันเรียนหนังสือมันแข่งขันกันเนี่ย กลัวจะตก อาจารย์ก็นั่งคิดนะตอนนั้นน่ะ จะทำยังไงเนี่ยจะไปสอบก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรไปตอบไม่มีความรู้เลย นั่งคิดนั่งคิด ถ้าอยากจะสอบผ่านเนี่ยมันต้องอ่านหนังสือ คิดอยู่แค่นั้นแหละ ก็เลยต้องนั่งอ่านนะอ่านจนดึกจนดื่นตื่นมาอ่านหนังสืออ่านแล้วก็ไปสอบ ตอนนั้นคิดอย่างนั้น ก็เรียกว่าคิดดีนะ ความทุกข์ใจความกังวลใจกระวนกระวายใจว่าจะสอบตก เป็นความทุกข์ เหตุแห่งความ ทุกข์ก็คือ เราไม่อ่านหนังสือ เราไม่มีความรู้นั่นคือเหตุที่ทำให้เรากลัวว่าจะสอบตก การอ่านหนังสือเป็น เหตุแห่งความพ้นทุกข์ อ่านหนังสือได้ความรู้ไปสอบสอบผ่าน สบายใจพ้นจากความทุกข์อย่างนี้ก็ได้ กังวลใจกระวนกระวายใจว่าจะสอบตกเป็นทุกข์ การอ่านหนังสือ การไม่มีความรู้การไม่อ่านหนังสือเป็นเหตุแห่งความทุกข์ การอ่านหนังสือการท่องหนังสือการได้ความรู้ เป็นมรรคผลจากการอ่านหนังสือสอบผ่าน สบายเป็นนิโรธ เนี่ยมันคือวิธีการแก้ปัญหาทุกอย่างเลย ในชีวิตเรามันจะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบนี้ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาที่เรียกว่าวิชา ฟังดูเหมือนง่ายแต่พระเจ้าคิดค้นได้เมื่อ 2,500 กว่าปีเมื่อก่อนไม่มีใครคิดได้หรอกเรื่องพวกนี้ เขาแก้ปัญหากันได้แต่เขาไม่เข้าใจหลักการเหตุและผล ทุกอย่างเกิดแต่เหตุนะ บางพระสารีบุตรฟังนะทุกอย่างเกิดแต่เหตุเจทำไมตุปัตถวะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ฟังหลักการแก้ปัญหาแค่นี้ก็บรรลุธรรมได้เหมือนกัน มันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าเป็นหัวใจมันคือหลักการแก้ปัญหาด้วยเหตุและผล พระเจ้าใช้คำว่าวิชา วิชาก็คือการแก้ปัญหาด้วยเหตุและผล เป็นภาษาไทยเขาใช้คำว่าวิทยา วิทยาการวิชาการ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ศาสตร์แปลว่าวิชา ศาสตร์แปลว่า วิชา วิชาต่างๆวิทยาก็คือการแก้ปัญหา ด้วยเหตุและผล วิชาที่ว่าด้วยการแก้ปัญหาด้วยเหตุและผล ทุกวันนี้เราก็ใช้ หลักการนี้ในการแก้ปัญหา เรื่องการเงินเรื่องการปกครองเรื่อง การจะสร้าง เทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆจะสร้างโดรนสร้างยานอวกาศจะไปไหนแล้วแต่ก็ต้องใช้หลักการนี้แหละ หลักอริยสัจสี่ เพราะว่าเราทำทุกอย่างเพื่อจะให้เราพ้นทุกข์นะฮะ แต่ทีนี้มันจะมีเรื่องเจาะลงไปสำหรับอริยสัจสี่ในพระพุทธศาสนามันเจาะลงไปลึกเลย พระเจ้าจะเอาให้มันพ้น ถึงขนาดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นเด็ดขาดพ้นแบบ อริยะเลยไกลจากศัตรูคือกิเลส มันก็เป็นเรื่องเจาะเข้าไปอีก วันนี้ก็เอาเรื่องหลักการแล้วกันที่เรียกว่าวิชาของอริยสัจสี่เนี่ย เข้าใจหลักไว้เดี๋ยววันหลังวันต่อไปก็เอาเจาะเข้าไป เกี่ยวเรื่องจิตเรื่องใจเรื่องขันธ์ห้าเลย ปฏิจจสมุปบาทไปเลยหัวใจหลักมันก็มาจากหลักการนี้ทั้งนั้น เอาฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์